จริงๆแล้วตั้งแต่เด็กอะค่ะเนจะเป็นคนชอบเห็นที่ว่างให้มันเต็ม เหมือนว่าเวลาถ้าเนเห็นพื้นที่สีขาวเนจะชอบใส่หรือวาดอะไรให้มันเต็มพื้นที่นั้น พอโตมาก็เลยได้มีโอกาสไปเรียนที่เมลเบิร์นออสเตรเลียก็จริงๆเรียนสายกราฟิกนะคะ แต่เราก็ชอบกลับมาวาดรูปทุกวันเลย แล้วก็ลงใน Instagram จนแบบเหมือนลูกค้าต่างๆ ที่จ้างเราเห็นเราก็บอกว่าเอ้ยวาดกำแพงได้ไหมเราก็ตอบว่าเอ้ยได้ แล้วต่อจากนั้นนะคะก็ลองวาดมาตลอดคือเนะจะเป็นคนชอบวาดพื้นที่ใหญ่ๆ ถ้าถามถึงคอนเซปต์ของงานนี้นะคะ จริงๆ มันตรงตัวเลยสาดสุขสงกรานต์คือทุกคนจะรู้ character เนะแล้วก็ตัว character อันโนะที่มันแบบสดใส จริงๆ นิสัยตัวเองก็จะแบบร่าเริงมากด้วยอะค่ะ พอเป็นงานเราออกมาเนะอยากให้งาน art ของเราสื่อไปถึงคนได้มากที่สุด คือด้วยความที่ปีนี้เนาะเนะอยากให้สาดสุขอะเนะอยากสาดความสุขและความสดใส เติมพลังให้กับคนที่เดินผ่าน คือไม่ว่าใครจะเห็นยังไง ความเป็นเนะมันจะมีความแบบ surreal surreal นิดๆคือน้ำที่ออกมามันไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำสีปกติเสมอไป มันคือศาสตร์ความสดใส ให้ทุกคน แล้วในตัว alphabet เองมันก็จะมีความเป็น quote แบบ no bad vibe คือเราอยากส่งความรู้สึกดีๆอะเนาะเนะว่าช่วงนี้ทุกคนต้องการกำลังใจ ถ้าถามถึงความท้าทายเนชอบอยู่แล้วในการแบบมีตัวโล่งๆขาวๆมาให้เราใส่อะไรเข้าไป แต่ถ้าเกิดกับความที่เราแบบแอบตื่นเต้นเล็กน้อยก็คือความหนาของตัวอักษรภาษาไทยอะค่ะ คือมันไม่มีจุดทึบให้เราได้ใส่อะไรได้เต็มๆได้เลย ทีนี้เนี่ยก็ต้องคิดหนักนิดนึงกับในเรื่องความเป็นแบบสามมิติของเขาด้วย บางทีเราดูข้างหน้า เอ๊ะแล้วข้างๆล่ะมันจะยืดไปยังไง แต่พอดูข้างๆ อ้าวตรงนี่ แต่เนี้ว่าทุกความท้าทายมันสนุกอะมันก็เลยแบบเลอะเลื่อยเปื่อยเลยค่ะ สาดสุขสงกรานต์ by Ano นะคะ อยากเรียนเชิญทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครผ่านที่โรบินสันพระราม9เนี่ยแวะเข้าไปแชะรูปได้เลยรับรองทุกคนจะได้รับความสุขสดใสเข้ามาเต็มที่ ถ้าเกิดถ่ายรูปแล้วแท็กเนะมาด้วยนะคะ